สวัสดีค่ะ Mitsubishi Lancer นะคะ รถยนต์ปี เก้าเจ็ด ในโฉมของท้ายเบนซ์นะคะ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ รถยนต์ปี เก้าเจ็ด ภาษีพรบใช้ยาวข้ามปีนะคะ ปี หกหก ค่ะ เครื่องดีขับขี่ได้สบายค่ะ ใช้งานทางใกล้ทางไกลวิ่งไปได้สบายๆเลยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ สีสันสดใสตามรูปนี้เลยนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ เจ้าของต้องการขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เชื้อเพลิงใช้งาน สอง ระบบทั้งเบนซินและ แอล พี จี แม็กแต่งสวยๆแบบลงตัวเลยนะคะ มาแบบสวยงามมากค่ะทุกท่าน พร้อมใช้ด้วยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีภายในก็สวยสะอาดค่ะ มีตำหนิบ้างนิดหน่อยเท่านั้นนะคะทุกท่านตามอายุนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ รถอยู่แถวมีนบุรีค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ติดต่อเจรจานัดหมายกันได้โดยตรง เพื่อประโยชน์ของท่านเองขอแนะนำให้ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ จะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดด้วยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ